แล้วเข้ามา Google กูรู้ทุกอย่างใช่ไหมล่ะ อ่า กูรู้ทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าคนคนเดียวรู้นั่นน่ะ แล้วอาจารย์มอตทก็อย่ากวนตีนให้มากนะเว้ย เข้าใจหรือเปล่า กูให้เกียรติมึงเฉยๆนะอาจารย์มอตทของทางมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอ่ะ เข้าใจหรือเปล่า มึง search อะไรมึงก็รู้จากหมดใช่ไหมล่ะ search อะไรเข้าไป แล้วไอ้คนที่ใช้ของพวกนี้ก็อย่ากวนตีนให้มาก นั่นแหละกูเตือนมึงอัตโนมัติในไลน์แล้วล่ะ เข้าใจไหม คำว่าเจ้าหน้าที่ Google คำว่าเจ้าหน้าที่ Google สามารถเปิดธนาคารเองได้หรือว่า Open Bank เองได้นะ อย่ารู้มากนะเว้ย เข้าใจไหมล่ะ ใช้สิทธิ์ให้มันถูกหน่อย ไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่ Google ได้ยังไง ฮะ มึงอย่ากวนตีนให้มากนะเข้าใจหรือเปล่า เย็ดแม่งไง fuck you คุยมึงรุ่นไหนวะ จำไว้เจ้าหน้าที่ Google เล่นเป็นเล่น จะไม่มีการโกง ถ้ากูไปนั่งอยู่บริษัทใหญ่อยู่ที่ประเทศ อังกฤษหรือสหรัฐอเมริกากูยิงแม่งกะโหลกร้าวแล้ว มึงจำชื่อกูไว้ดีๆ แล้วเจ้าหน้าที่ Facebook ด้วย มึงอย่ามั่วมากนะมึงอ่ะ เข้าใจไหม มึงรู้ว่ากูไม่ฝรั่งตัวใหญ่ไม่เคยต่อยมวยอ่ะ น้ำหนักเท่ากันน่ะ มึงรู้ว่ากูไหม Boxing Thailand น่ะ มึงรู้ว่ากูไหมควาย buffalo เอ้ย มึงรู้ว่ากูไหม เจ้าที่ Facebook ด้วย แล้วมึงอย่าเรื่องมากไอ้เสือกไปทะลึ่งตั้งบริษัท Facebook ตรงจุดนั้นจุดนี้ มึงอย่ามั่วมากนะมึงอ่ะ ชื่อกูบรรจุลงไปใน ไอ ซี แล้วนะมึงอ่ะ รู้จัก ไอ ซี อยู่ใช่ไหมนั่นละ ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะแล้วของเคเบิลน่ะ มึงจะเก่งไงมากนะมงคลคูสกุลโคตรแม่งไง fuck you ควายจะเด็กใครวะ มึงอย่านะมึงอ่ะ มึงจำไว้ มึงอย่ามั่วไอ้มากของพวกนี้กูบอกไว้ก่อนนะมึงอ่ะ กูทำถูกต้องตามกฎหมายนะ มึงอย่านะ ร้องเรียนแม่งกันดีนัก ร้องเรียนเจ้าที่ Facebook อ่ะบางคนแม่งไม่ใช่เจ้าที่ Facebook ด้วยซ้ำไป แล้วอีตัวเหี้ยไหนมีปัญหากรุงบ้าเหรอ พ่อมึงเหรอทักษิณชินวัตรน่ะ คุยรุ่นขี้ตีนกู เย็ดแม่งไง